สวัสดีครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ รักนาคาเฟ่นะครับ สาขาสองนะครับ อยู่ที่แถววัดท่ากาลองนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนเส้นบางปะหันปทุมธานีนะครับ ตรงนี้เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลนะครับ การตกแต่งร้านนี่สวยมากนะ แอดมินมา อยุธยาเที่ยวนี้ก็คือมาร้านเจาะจงมาร้านกาแฟร้านนี้เลยนะครับ คือตั้งใจมานะครับ ร้านนี้เป็นร้านสาขาสองของเขานะครับนี่บ้านลักนาคาเฟ่นะครับ การตกแต่งก็คือสไตล์มันดีฟเนาะ สวยครับ ภายในร้านมีอาหารนะครับ มีกาแฟนะครับ มีเมนูมีหลายอย่างมากนะครับ มีซุ้มให้เรานั่ง มี ทำเป็นสระน้ำนะครับ เป็นที่เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาได้นะครับ นี่ ทำ ตกแต่งสวยนะครับ มาแล้วไม่อึดอัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาถ่ายบรรยากาศภายในร้านให้ดูนะ ก็จะมีซุ้ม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 นะครับ ตกแต่งเหมือนมันดีฟนะครับ แล้วก็จะมีถ้ำให้เราไปนั่ง จิบกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ และมีน้ำตกอยู่ด้านหลังนะ ตกแต่งได้สวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ แอดมินว่าจะมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้มาพอดีช่วงนี้ ก็ว่างพอดีครับ ก็เลยมาทริปนี้ก็แอดมินก็จะมาทั้งอาทิตย์นะครับ แต่จะไปไหนนั้นก็คอยติดตามนะครับ ว่าแอดมินจะไปที่ไหนมั่งนะครับ ก็มาเที่ยวชิวๆนะครับ มาเที่ยวเป็นทริปทำบุญและก็เที่ยวด้วยนะครับ จะเน้นทำบุญนะครับ เข้าวัดทำบุญเนาะ แล้วก็จะ ไปหลายๆที่นะ เดี๋ยว แปลนอาจจะไม่แน่นอนแต่ว่า จะมีไปจนถึงวันที่ สิบสาม นะครับ ถึงจะได้กลับพิษณุโลกนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามนะครับ เนี่ยจะไปไหนนั่นก็ให้ เอฟ ซี ติดตามนะว่าแอดมินจะไปไหนครับ วันนี้ก็มาเที่ยวกับน้องไอยรินนะครับ ไอยรินไม่มาก็ส่งแต่ หัวใจมาก็พอเนาะ บรรยากาศสวยๆครับวันนี้ ที่นี่ก็คือ ร้านกาแฟลักนาคาเฟ่นะครับ ที่ อำเภอเมืองจังหวัด อยุธยานะครับ เดี๋ยวแอดมินถ่ายเสร็จแอดมินก็จะไปสั่ง อาหารนะครับ สั่งกาแฟแล้วก็เสร็จจากตรงนี้แอดมินก็จะเดินทางเข้าไปที่ เมืองเก่านะครับ อยุธยานะครับ ไปถ่ายเก็บบรรยากาศนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ ส่วนที่พักแอดมินก็อยู่ใกล้ๆลง ร้านกาแฟนี้ไม่ไกลครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำกันนะครับ เป็นจองมาแล้วครับ I Miss You Homestay นะครับ ห้องละห้าร้อยเองนะ ถูกมาก แล้วบรรยากาศเดี๋ยวผมไปตอนเย็นผมจะถ่ายให้ดูนะ บรรยากาศนี้เป็น ตอนนี้น้ำนี่เต็มข้างๆเลย เหมือนกับทะเลเลยนะ อืม ถ้ามาถ้าไปช่วงนี้นะ ที่ลงลงที่อ่า I Miss You Homestay เนี่ย จะบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนี่ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับในซุ้มนี้นะครับ แต่แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ซุ้มนี้ถ้าเกิดเราจะไปนั่งเราต้องสั่งอาหารประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ นั่งได้สามชั่วโมงนะ ตรงซุ้มนี้นะครับ ส่วนจะซุ้มฝั่งนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับ ตรงนี้ก็สั่งอาหาร สองพัน นะครับ เราสามารถนั่งได้สามชั่วโมงเหมือนกันนะครับ คือ ส่วนเรามาสั่งกาแฟนั่งตรงที่ผม นั่งนะก็ได้ครับ ตรงข้างในเป็นที่นั่งเราไม่ต้องมานั่งตรงนี้ก็ได้ครับ ก็เดินถ่ายรูปถ่ายอะไรได้หมดครับ แต่ว่าถ้ามานั่งตรงซุ้มตรงนี้ ก็ อาหารต้องครบ พันสองร้อย นะครับ ถึงจะสามชั่วโมงเนาะ ต้องสั่งอาหารประมาณ พันสองร้อย ตรงนี้นะ บอกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาแล้วบางคนอาจจะนั่งแต่ไม่ได้นั่งไม่ได้ว่ามาชาร์จราคานี่ไม่ใช่นะครับ ก็ยังไงก็เข้าไปทางเพจเขาก็ดูก็ได้นะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายนะ ตรงถ้านั่งตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงข้างนอกนี้ นี่ มาซื้อกาแฟมาวางแล้วก็ถ่ายรูปได้ นะ เดินดูน้ำพุ เดินดูปลาได้นะครับ แล้วข้างหลังก็จะเป็นน้ำตกเนาะ บรรยากาศนี่ถือว่าดีนะ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วแหละ เพราะแอดมินแวะหลายที่เนาะ กว่าจะมาถึงนะครับ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ดู ก็มีหลายคลิปอยู่ จะทำเป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้แหละครับ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ คลิปสั้นๆ คลิปแนวตั้งนี่ครับ ประมาณเจ็ดนาที นี่ประมาณนี้แหละครับ ก็ให้ดูกัน นะครับ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะลงเยอะๆอยู่ ตอนนี้แอดมินเคลียร์คลิปเก่าๆออกหมดแล้วในโทรศัพท์ก็จะเริ่มเป็นคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงน้ำตกแล้วก็เข้าไปดูในถ้ำให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็เขาจัดถ้ำยังไง เพราะว่า ตรงนี้แอดมินก็มาครั้งแรกนะครับ ก็แวะหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้แวะนะครับ คือ วันนี้ก็เลยตั้งใจ จะมาที่นี่แหละ แต่ว่าก็เป็นทริปทำบุญไปเนาะ อาจจะทำบุญ ส่งท้าย เดือนสุดท้ายของปีนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ต้อนรับปี หกเก้านะครับ ส่งท้ายปีหกแปดต้อนรับปีหกเก้าไปเลยนะครับ ส่วนปีใหม่แอดมินไม่ได้ไปไหนนะ แอดมินอยู่พิษณุโลกนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะสำหรับคนมีคู่นะมาเช็คอินมาถ่ายรูปนี่เหมาะมากนะครับ คนไม่ไม่มีคู่ก็ดูเข้าไปเนาะ อย่าไปอิจฉาคนอื่นนะ เก็บบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ดูครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ยาวแนวตั้งคลิปแรกของคลิปนี้นะครับ แต่นี่ครับน้ำตกเขาทำน้ำตกให้เรามาถ่ายรูปเช็คอินนะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นถ้ำนะเดี๋ยวแอดมินจะเดินเข้าไปให้ดูเนาะ แอดมินชอบนะครับแอดมิน เห็นแล้วแอดมินชอบนะถ้าอยู่พิษโลกนี่แอดมินมามา มาทั่วอาทิตย์อันนี้ นี่ในถ้ำครับ ในถ้ำนี่ก็เห็นไหม จำลองเป็นถ้ำนะครับนี่ มีโต๊ะให้เรานั่งจิบกาแฟได้นะถือกาแฟมา แต่เสียอย่างเดียวที่นี่เขาไม่มีเสิร์ฟนะครับเราต้องไปรับกาแฟเองนะครับ อืม ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะก็ ไม่ถือว่าแพงนะถือว่าโอเคอยู่ เครื่องดื่มอาหารนะ แต่ แอดมินก็ยังไม่ได้ สั่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปสั่งเนาะ บรรยากาศสวยชอบชอบครับนี่ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี และทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาติดตามช่อง
Our hearts beat
เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel JO วัน
to the city streets.
Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะนี่บรรยากาศภายใน
We began to feel the fire.
ตรง หน้า
We rise like
ตรงหน้าเคาน์เตอร์ชงกาแฟนะนี่ก็จะสวยเห็นไหม
tall buildings
ถ้าเดินเข้ามาก็จะมีมุมเช็คอินให้เราเห็นชัดเจนนะครับนี่
as the chemicals, they take us higher.
ยังไงก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครั
The night's young and it's just begun
บ
as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're